รองนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมเวชยชัย ได้นำพิสูจน์ ข้าวในโครงการจำนำข้าว เมื่อปี 2556 2557 ของรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่จังหวัดสุรินทร์ ข้าวที่เข้าโครงการจำนำข้าว ที่คลังกิติชัยหลังสองเป็นข้าวหอมมะลิ 100% รับมอบข้าว เดือนมกรามีนาคม 2557 เก็บข้าวแล้ว 10 ปี 2 เดือนคงเหลือข้าวไว้ 11,656 ตัน ลมยาทุก 2 เดือน คลัง บริษัทจำกัดพูนผลเทรดดิ้งหลังสี่ข้าวหอมมะลิ 100% รับมอบข้าวเมื่อเดือนมีนาถึงเมษา 2557 เก็บข้าวแล้ว 10 ปี 7 วัน คงเหลือ 3,356 ตัน รมยาทุกเดือน ผมคิดว่า โครงการจำนำข้าวเป็นเหยื่อของการรัฐปฏิวัติรัฐประหารครับ เป็นสาเหตุที่ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาทำการรัฐประหารอ้างถึงความไม่ชอบธรรม โครงการจำนำข้าวคือการช่วยเหลือชาวนา การแทรกแซงราคา ข้าวที่ คณะรัฐประหารหรือ รัฐบาลชุดก่อนๆเมื่อทศวรรษที่แล้วพยายามกล่าวหาข้าวดีให้เป็นข้าวเน่าข้าวดีกลายเป็นอาหารสัตว์อะไรทำนองนี้ครับยุติ เมื่อคุณภูมิธรรมเวชยชัยไปพิสูจน์ว่า10 ปีแล้วยังหุงต้มยังหุงข้าวดังกล่าว ได้รับประทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยครับ นี่แหละคือเหยื่อการกบฏเหยื่อการรัฐประหาร เหยื่อการรัฐปฏิวัติรัฐประหาร เหยื่อการปฏิวัติรัฐประหาร จำนำข้าวเป็นตำนานจดจานไว้ ยัดเยียดความเป็นข้าวเน่าน่าเศร้าใจ10 ปีเก็บไว้เป็นข้าวดี ทำลายกันทางการเมืองเรื่องอำนาจ ปราศจากความจริงหน้าบัดสี จำนำข้าวช่วยชาวนาชุบชีวี แต่รัฐประหารกาลี ทำลายคน ให้กำลังใจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับโครงการจำนำข้าวจะได้เอาข้าวใน2โกดังดังกล่าวไปขายกิโลประมาณ18 บาทจะได้เงินเข้ารัฐ 200 ถึง 400 ล้านบาทครับ ข้าว10 ปีมาแล้ว ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรใครละเลยใครปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบน่าจะมีกระบวนการสืบสาวเราเรื่องเอาการกบฏรัฐประหารเหยื่อพวกนี้มาชำระสะสางทางประวัติศาสตร์กันบ้าง ไหมครับ